แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นอะไร
แม่น้องอยากสูงอ่ะ เพื่อนในห้องสูงกว่าน้องกันหมดแล้วเนี่ย
น้องก็กินนมเยอะๆสิ
ไม่เอาน้องไม่ชอบกินนม
กลับมาจากโรงเรียนก็เป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ นางอะอยากสูง แต่กรรมพันธุ์ก็คือแม่ตัวเล็ก และนางก็ไม่ชอบกินนมเลยนะคะ นี่ก็บ่นกับแม่ตลอดว่าอยากสูง และนางอะอยู่ชมรมนาฏศิลป์นางอะชอบเต้นชอบรำมาก และคือชมรมเขาอะจะแบ่งเป็นสามเซต คือนางอะอยากจะอยู่เซตใหญ่ แต่ด้วยความสูงของนางคือไม่ถึงค่ะ กลับมาถึงบ้านวันนี้ก็บ่นหิวเลย แม่ก็เลยมาซื้อลูกชิ้นกับน้ำ ตอนนี้ก็คือกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำการบ้านเลยนะคะ นางอะบ่นอยากสูงทุกวัน แม่ก็เลยต้องไปหาแคลเซียมมาให้นางทานนะคะ ตัวนี้จะเป็นโกโก้ชงสูง เห็นรีวิวเขาเยอะค่ะเลยสั่งมาให้นางทาน แม่ลองชิมไปแล้วนะคะ ทุกคนรสชาติอร่อย คือรสชาติโกโก้เลยนะคะ เด็กๆชอบ ลูกไม่ชอบทานนมแม่ก็ต้องหาแคลเซียมมาให้ทานนี่แหละค่ะ โกโก้ชงสูงเนี่ยแม่สั่งมาจากร้านพี่แพนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์ค่ะ เผื่อใครอยากตามเนอะ หลายคนอยากเห็นห้องนอนของน้องอั้ม น้องอั้มไม่มีห้องนอนเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคน นางยังนอนกับแม่อยู่เลย